นี่คือ AirPods Gen สอง ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนนี่คือ Edifier W สามสองศูนย์ T N ราคาอยู่ที่แค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเรื่องเสียงเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ดีกว่าด้วยซ้ำนะ ถ้าถามว่าทำไมต้องเทียบกับ AirPods เนี่ยก็คือผมคิดว่ามันคล้ายคลึงกันมากๆนะครับ เริ่มตั้งแต่ดีไซน์เลย ก็คือดูดีไซน์ตรงหูฟังมันเนี่ยมันก็คือแบบดีไซน์ language เดียวกับ AirPods เลยนะครับ แล้วไม่ใช่แค่ตัวก้านแต่ว่าตัวเคสเนี่ยก็คือดีไซน์คล้ายกับ AirPods เหมือนกัน ยิ่งถ้าเป็นตัวสีขาว Ivory ของตัว ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ที เอ็น เนี่ยก็คือยิ่งหน้าตาเหมือน AirPods เข้าไปใหญ่นะครับ Edifier เป็นแบรนด์หูฟังจากร้าน สี่ สองห้า Degree ที่ขึ้นชื่อเรื่องความคุ้มค่ามากๆนะครับ ก็คือเหมือนตัว ดับเบิลยู เอช เก้าห้าศูนย์ เอ็น บี ที่ผมเคยรีวิวไปตัวนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็จะไปพูดถึงว่าเทียบกับ AirPods แล้วมันเป็นยังไงเนี่ยผมขอพูดถึงเรื่อง build quality กับดีไซน์ของเจ้า Edifier W สามสองศูนย์ T N ก่อนนะครับ วัสดุโดยรวมเนี่ยคือมันทำมาจากพลาสติกหมดเลยนะครับ มันเป็นพลาสติกที่แบบพลาสติกอะคือโดยรวมมันรู้สึกว่าแข็งแรงนะครับ มันไม่ได้รู้สึกว่ามันก๊องแก๊งหรืออะไร แต่พอเทียบกับ AirPods เนี่ย build quality มันก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ แต่มันก็ตรงตาม expectation นะครับ เพราะว่าราคามันถูกกว่าเกือบครึ่งหนึ่งอะส่วนตรงดีไซน์ของตัวหูฟังเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันคล้าย AirPods มากๆนะครับ ก็คือมันเป็นทรงแบบ earbuds นะ ถ้ามาดูที่ design language การจัดวาง component ต่างๆเนี่ยก็คือคิดว่ามันคล้ายมากๆอะแล้วการที่มันเป็นทรง earbuds แบบนี้เนี่ยก็คือมีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือฟิตมันสบายมากๆนะ ผมคิดว่าใส่นานๆเนี่ยมันจะสบายหูกว่าแบบหูฟัง in-ear มันจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแน่นมันอุดมันอัดหูของเราเข้าไป ใส่แบบนานๆยาวๆเนี่ยคิดว่าสบายกว่า in-ear เยอะ แล้ว fit ของ earbuds เนี่ยบอมคิดว่ามันเข้ากับทรงหูของคนส่วนใหญ่ได้มากกว่านะ แบบ in-ear เนี่ยมันก็คือต้องมานั่งเลือกจุกว่าไซส์มันจะพอดีไหมมันอาจจะหลวมไปนิดนึง หรือว่ามันอาจจะฟิตไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า earbuds เนี่ยมันก็มี wiggle room มากกว่า เอาไปใส่เนี่ยบอมคิดว่าคนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่ามันใส่สบายนะครับ แล้วฟิตของมันสำหรับบอมเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้าง subjective นะครับ ถ้าเทียบกับ AirPods สอง เนี่ยผมรู้สึกว่าไอตัว Edifier W สามสองศูนย์ T N เนี่ยมันฟิตบอมดีกว่านะ เพราะขนาดตรงหูที่มันอัดเข้าไปเนี่ยมันใหญ่กว่านะมันรู้สึกว่า AirPods Gen สอง เนี่ยมันจะเล็กแล้วก็ทำให้มันหลวมไปนิดนึงนะ ไอตัว Edifier เนี่ยมันก็มาฟิตรูหูได้แน่นมากกว่านะครับ ก็สำหรับใครที่รูหูใหญ่ขึ้นนิดนึงแล้วรู้สึกว่า AirPods มันหลวมไปเนี่ยอันนี้ก็น่าจะฟิตดีขึ้น แล้วข้อดีอย่างที่สองเนี่ยก็คือ earbuds มันทำความสะอาดง่ายกว่ามากเลยนะครับ in ear เนี่ยมันก็คือจะมีตรงจุกที่มันสามารถมีขี้หูติดเข้าไปได้ ถ้าเป็น earbuds เนี่ยก็คือใช้ผ้าเปียกอะไรมาเช็ดก็คือสะอาดแล้วนะครับ ถ้าเป็น in ear เนี่ยก็คือต้อง deep clean หน่อย ส่วนข้อเสียของการเป็น earbuds เนี่ยก็คือเรื่อง performance ของ noise cancelling เนี่ยมันยังสู้หูฟังแบบ in ear ไม่ได้ที่มันมีจุกมาอัดนะครับ แล้วก็ใช่นะครับ ไอ้เจ้า Edifier W สามสองศูนย์ T N เนี่ยในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มันมี active noise cancelling ด้วยนะ ถึงผมจะพูดว่ามันสู้หูฟังแบบ in ear ไม่ได้ แต่ว่า active noise cancelling ของมันเนี่ยมันก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ แต่ก็แน่นอน noise cancelling ของมันเนี่ยมันไม่ได้เป็น noise cancelling แบบดูดเสียงซุบออกไปเลยเหมือนหูฟัง in ear หรือหูฟัง over ear ที่เป็น noise cancelling นะครับ แต่มันจะเป็นเหมือนการเอาเสียงสิ่งรอบตัวของเราเนี่ยมาหมุน knob ปรับ volume ลงไปนะครับ มันไม่ได้เป็นดูดเสียงออกไปเลย ถ้าพูดให้เห็นภาพเนี่ยอย่างเสียงแอร์ในห้องมันก็จะตัดออกไปให้ได้ยินเสียงน้อยลงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเสียงดูดฝุ่นอะไรพวกนี้เนี่ยก็คือตัดไม่ค่อยได้ละสำหรับมาดูที่component ต่างๆ ที่บนตัวหูฟังกันนะครับ ก็คือจะมีเป็นตัว earpiece ที่เอาไว้ปล่อยเสียงนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นตัวเซนเซอร์ที่ไว้ตรวจจับเวลาเราถอดหรือว่าใส่หูฟังมันก็คือจะ play pause ให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ สำหรับเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยคือจะเป็นตัว Control นะครับที่จะเป็นแบบบีบก้านและไอตัว Control แบบบีบก้านเนี่ยก็คือจะเหมือนที่อยู่ใน AirPods Pro Gen สอง หรือว่า AirPods Gen สาม เลยนะครับ แล้ว Control ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถมาปรับแต่งได้ในแอป Edifier Connect ซึ่งเดี๋ยวมาพูดถึงด้วยนะ แต่หลักๆเนี่ยผมก็เซตไว้ให้เหมือนใน AirPods เลยนะครับ ก็คือกด หนึ่ง ครั้งเพื่อ Play Pause กด สอง ครั้งเพื่อเร่งไปข้างหน้า กด สาม ครั้งเพื่อเร่งไปข้างหลัง เสร็จแล้วก็กดค้างเนี่ยเพื่อเปลี่ยนโหมด noise cancelling นะเสร็จแล้วถัดลงมาจากที่ Control แบบบีบก้านเนี่ยก็คือจะเป็นนี่นะฮะไมโครโฟนของตัว Edifier สามสองศูนย์ ที เอ็น แล้วเรื่องไมโครโฟนเนี่ยก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของเจ้า ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ที เอ็น นะครับ เพราะว่ามันมีไมค์ติดมาข้างละ สาม ตัวเลยนะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีระบบตัดเสียงรบกวนรอบข้างอีกด้วย
สวัสดีครับ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนของ AirPods Gen สองนะครับ เวลาผมพูดก็จะเป็นอย่างนี้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และนี่ก็คือเสียงจากไมโครโฟนของ Edifier ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ที เอ็น นะครับ เวลาผมพูดก็จะเสียงเป็นอย่างนี้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ที่ชั้นดาดฟ้านะครับ ก็จะเป็นการ test เหมือนการ meeting แบบ outdoor นะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงจากไมโครโฟนของ AirPods Gen สอง นะครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นเสียงจากไมค์ของเจ้า Edifier ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ที เอ็น นะครับ ต้องบอกว่าสภาพแวดล้อมตอนนี้เนี่ยค่อนข้าง challenging มากนะ เพราะว่าลมแรงมากดูจากผมบอม อย่างที่ได้ยินไปนะครับ เสียงจากไมโครโฟนของ AirPods Gen สอง เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเคลียร์ก็จริง แต่ว่ามันออกไปทางแบบเสียงสูงเลยอะเสียงจากไมค์ของเจ้า Edifier ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ที เอ็น เนี่ยมันก็ใกล้ความเป็นจริงมากกว่านะครับ เสียงที่ผมพูดในชีวิตจริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นโทนที่ทุ้มกว่า แล้วเจ้า ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ที เอ็น เนี่ยมันก็ถ่ายทอดเสียงอันนั้นออกมาได้ใกล้เคียงมากกว่า ส่วนพอเอาไป test ข้างนอกเนี่ยก็คือจะเห็นได้ชัดเลยว่าไอ้เจ้า ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ที เอ็น เนี่ยมันตัดเสียงรบกวนรอบนอกออกไปได้ดีมากกว่านะครับ ก็คือไปยืนอยู่บนดาดฟ้าเนี่ยลมมันพัดแรงมากๆ เสียงลมที่เข้าไมค์ของเจ้า ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ที เอ็น เนี่ยมันก็ถูกตัดให้น้อยลงนะครับ มันทำให้เสียงที่บอมพูดเนี่ยที่มันเป็นใจความสำคัญมันได้ยินชัดขึ้นนะ พูดถึงเสียงจากไมโครโฟนไปแล้วทีนี้มาพูดถึงเสียงที่เราได้ยินกันบ้างนะครับ ไอ้เจ้า Edifier ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ที เอ็น เนี่ยเสียงของมันบอมต้องบอกว่ามันออกเป็น สอง แฉกอะก็คือเสียงแหลมมาเสียงต่ำมาเสียงกลางเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางๆ ถ้าใครเคยฟังเสียงจาก AirPods Gen สอง เนี่ยมันก็คือคล้ายๆเป็นโทนนั้นเลยนะครับ แต่เป็นโทนนั้นที่บวกเสียงเบสขึ้นมา เสียงจาก ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ที เอ็น เนี่ยมันจะมีความแน่นกว่า แล้วโทนต่ำมันก็คือจะมีมากกว่า แต่ในขณะเดียวกันเสียงสูงกับเสียงกลางเนี่ยผมก็คือยังรู้สึกว่ามันมีความ muddy กว่า AirPods อยู่นะครับ โดยรวมเรื่องเสียงเนี่ยถ้าไม่คิดอะไรมากบอมคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะชอบนะครับ มันเป็นโปรไฟล์เสียงแบบมหาชนนะก็คืออย่างที่ผมบอกไปมันเสียงแบบ AirPods เลยแค่บวกเสียงเบสขึ้นมา ซึ่งผมคิดว่ามันเป็น plus side นะครับเพราะผมชอบเสียงเบส แต่ถ้าอยากปรับแต่งจูนเสียงอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันก็มี อี คิว presets มาให้เปลี่ยนในแอป Edifier Connect นะครับ ก็คือสามารถมากดเปลี่ยนได้เลย แล้วนอกจากนั้นในแอปเนี่ยมันก็ยังสามารถมาปรับโหมด noise cancelling มาปรับออปชันต่างๆ ของตัวหูฟัง อย่างเช่นตัว control ที่ผมบอกไป ถ้าอยากเปลี่ยนฟังก์ชันการบีบก้านเนี่ยก็มาเปลี่ยนในนี้ได้เลย นอกจากนั้นก็จะเป็นการดู status ต่างๆ ดูซอฟต์แวร์แล้วก็ setting อื่นๆนะ ทีนี้ผมอยากมาพูดถึงการใช้งานเมื่อเปรียบเทียบกับ AirPods บ้างแหละ AirPods Gen สอง เนี่ยเป็นหูฟังที่ผมเชียร์มากๆ เพราะว่ามันเป็นหูฟังที่เชื่อมต่อได้ง่าย แล้วก็ใช้แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยเวลาใช้กับ iPhone คือมาเชื่อมต่อครั้งแรกปุ๊บ ครั้งต่อๆไปก็คือแค่เปิดเคสหยิบหูฟังออกมาใส่หูปุ๊บ เพลงมันก็เปิดได้เลยตามที่เราต้องการ ทีนี้มาพูดถึงไอตัว Edifier ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ที เอ็น กันบ้างว่าการเชื่อมต่อมันเป็นยังไง ก็คือบอมคิดว่า experience เนี่ยมันค่อนข้างเทียบเคียงได้กับ AirPods เลยนะครับ คือตัว ดับเบิลยู สาม สอง ศูนย์ ที เอ็น มันมี fast pair ใช่ไหม ก็คือบอมสามารถเชื่อมต่อครั้งแรกครั้งเดียว แล้วครั้งต่อไปที่บอมเปิดเนี่ยก็คืออย่างที่บอมบอกเลย เปิดเคสใส่หูฟังแล้วเพลงมันก็คือจะเล่นตามที่เราต้องการได้เลย มันก็เป็น flow การใช้งานที่สะดวกและรวดเร็วที่บอมชอบใน AirPods แต่ว่าถึงแม้ว่าเวลา connect เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เร็วแค่ AirPods แต่มันก็ยังเป็น flow ที่สะดวกอยู่ดีอะยิ่งใครที่ใช้โทรศัพท์เป็น Android เนี่ยบอมก็คิดว่ามันสะดวกกว่า AirPods ด้วยซ้ำนะบอมก็เคยลองใช้ AirPods กับโทรศัพท์ Android แล้วมันก็รู้สึกว่าบางทีมันก็ต้องมา connect ใหม่ แต่ก็แน่นอนแหละการ integrate เข้าไปใน iOS หรือว่า Apple Ecosystem เนี่ยยังไง AirPods มันก็ทำได้ดีที่สุดนะครับ แต่ก็ต้องกลับมาพูดถึงเรื่องราคาอีกครั้งหนึ่งที่มันเกือบเท่าตัวเนี่ยบอมก็คิดว่ามันเป็น trade off ที่บอมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรับได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้เจ้า ดับเบิลยู สาม สอง ศูนย์ ที เอ็น มันก็ยังมี multi point pairing ที่มันทำให้สามารถเชื่อมต่อ สอง device ได้พร้อมกัน แล้วก็มาเทียบเคียงกับฟีเจอร์ของ AirPods ที่มันเชื่อมต่อกับ iPad Mac iPhone ได้พร้อมกันในเวลาเดียวกัน แต่ก็คือไอ้ ดับเบิลยู สาม สอง ศูนย์ ที เอ็น ใน multi point pairing เนี่ยมันก็ limit อยู่แค่ สอง device เท่านั้นนะครับ เวลาใช้เนี่ยก็คือสมมติเรา connect ไว้กับ iPhone กับ Mac ทิ้งไว้นะ แล้วอย่างเช่นเรากำลังฟังเพลงใน iPhone อยู่ แล้วเราไปเปิดคลิป YouTube ใน Mac เนี่ย เสียงในหูฟังของเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นคลิป YouTube ที่เปิดใน Mac นะครับ มันก็คือจะสลับ device ไปมาแบบนี้ได้เลย และตัวแบตเตอรี่ของเจ้า ดับเบิลยู สาม สอง ศูนย์ ที เอ็น เนี่ยเขาก็คือ rating ไว้ที่ประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ถ้าเปิด noise cancelling ส่วนถ้าปิด noise cancelling เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง แล้วเวลาชาร์จเนี่ยก็คือสามารถชาร์จที่เคสได้ด้วย ยู เอส บี-C นะครับ ซึ่งชาร์จเร็วพอสมควรเลยนะ แล้วตอนบอมมาใช้กับ iPhone ของบอมเนี่ยที่บอมว้าวอย่างหนึ่งก็คือมันมี Live Activities ด้วยนะครับ อันนี้เป็นแอปแรกที่ผมเคยเห็นมันใช้ Live Activities นะ มันก็จะทำให้เราสามารถเห็นพวก status ต่างๆ ของหูฟังของเราได้ อย่างเช่นพวกแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะผมคิดว่าไอ้เจ้า Edifier ดับเบิลยู สาม สอง ศูนย์ ที เอ็น เนี่ยมันเป็นหูฟังแบบ daily use เป็นของดีที่แบบคุ้มค่าคุ้มราคา ด้วยความที่ไมค์มันดีแล้วมันมี active noise cancelling เนี่ยก็คือลองนึกภาพแบบนี้นะครับ ตอนเช้าใส่หูฟังขึ้นรถ บี ที เอส มันก็คือตัดเสียงคนรอบข้างออกไป พอถึงที่ทำงานปุ๊บเปิดคอมมามันก็ connect อยู่แล้ว เพราะมันมี multi point pairing แล้วพอจะเข้า meeting เนี่ยก็คือสามารถใช้ไมค์ที่มันมีตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ด้วย ถ้าใครอยากลองเนี่ยก็คือเดินไปเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะครับ ไปที่ร้าน สี่ สอง ห้า Degree นะ หรือใครโดนป้ายยาแล้วอยากซื้อแล้วเนี่ยบอมมีโค้ดด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้ลดไปเลย หนึ่งร้อย บาท คนนี้ใช้ได้ถึงแค่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ ใช้ได้ทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ไปซื้อที่ร้านที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้นะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ